ดีเคนนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม LINE Ranger อีกครั้งนะครับผมก็โอเคเราจะมาเล่นในโหมด Battle Mode กันนะครับเราให้เล่นให้ขนนกหมดกันเลยนะผมก็เล่นขนนกหมดไป เมื่อกี้ นะครับมันจะเหลือขนนกให้หรือเปล่าเราไปดูกันเถอะครับเย่กับกันหนึ่งโหลดก่อนนะครับมันนานเกินครับ เทวดาชาญนะ
แม่งไม่ค่อยชอบเลย
ใช่สิ
โอเคการต่อสู้
ไม่ใช่ตรงนั้น
มีใครรู้ทางไปสุสานไหมเนี่ย
โอเคมีสอง <laughs> คนนกนะแปลว่าอาจได้แค่แป๊บเดียวนะผมเนี่ยนะครับโอเค ลุยเหมือนเดิมครับผมจะไม่พยายามปิด เขาเรียกว่าอะไร ปิดเสียงนะผมมันจะได้นี่นะมันจะแบบไง เสียงผมจะได้ไม่ไอ้นี่นะครับ ไม่ดับนะฮะ ดูเหมือนเขาจะเทพนะคนนี้ ผมมีโอกาสแพ้นะประมาณ โอ้มีตัวสเปซด้วยไอ้ยะ เจอผีเป็นไม่เป็นไรอะตอนนี้หมูชุดดำเราอึดครับไม่เป็นไรแล้วโอ้ ขอยิงมั่งเถอะ เอาไปหนึ่งดอกครับกดแล้วโอ้มันแข็ง มาเล่นไอ เดี๋ยวเราไอ้มากครับแป๊บหนึ่งเรายอมให้ตัวละครเราตายหมดก่อนนะเราไม่สนนะเอาไปหนึ่งดอกครับ เราก็ใช้ เราใช้บีทเลยบีทไม่ใช่บีท พายุน้ำแข็งนะเรา ป้อมมาแล้วไม่ต้องกลัว สวยนะ แต่ก็ชนะนะครับรู้สึกว่าเขาจะมีตัวสเปซเยอะนะไม่ค่อยมีตัวปฏิดาวละมั้งหรือไม่เรียกมาเนี่ยนะครับเพราะบอทเล่น นะครับ โอเคครับก็อันนี้ครับ โอ้ ได้คะแนนได้มา18น้อยจังนะ
เบนเทนนิสัน
แค่เพื่อนกัน
มาสิ
โอเคฮะ
จะพาเดินดู
อู้มีเซรีน่า เอาไป มีตัวยิงไกลด้วยไอ้ยะ โอ้มีมาเอสโตมาเชโตมา อะไรไม่รู้มีไทยอีกต่างหากอย่างนี้ผมไม่ค่อยไว้ใจกับตัวเองนะจะรอดหรือเปล่าเพราะเขามีเทวดาเนี่ย
วิจัยก็เป็นคนที่แต่ง
เหมือนเขาจะเทพกว่าผมนะเนี่ย
ยังไง
สวยไง ผมว่าใช้ ฟีดด้วย
ควบคุมได้สิ่ง
อาจจะไม่มีตัวอะไรออกมาเลย
ปัญหากับมนุษยชาติที่เกิดขึ้น
อัดป้อมนะไม่ต้องกลัวต่อสิ่งใดเหมือนเดิม
แม้แต่ที่เมืองอีกหน่อยที่มนุษย์ต้องทำ
โอเคชนะครับไม่ต้องห่วง
และที่จะทำให้
โย่ โย่
เหมือนจะได้ไม่คุ้มเสี่ยง
ไม่มีความเสี่ยง
เย่ได้คะแนนมา22ก็ถือว่าคุ้มนะ ตอนนี้คะแนน 1,400 แล้วโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับบ๊ายบาย